โรงเรียนคุรุสภา เครือข่ายการจัดการศึกษาห้วยเขย่งปิล็อก ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลห้วยเขย่ง อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี โรงเรียนมีบุคลากรทั้งสิ้น 15 คน โดยมีนายวิทูล แก้วใหญ่ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคุรุสภา จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา พุทธศักราช 2563 ตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนทั้งสิ้น 211 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนคุรุสภาจัดการศึกษาให้กับนักเรียนมีความรู้ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เน้นคุณธรรม นำความรู้ ควบคู่เทคโนโลยี มุ่งพัฒนาครูสู่มืออาชีพ และชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา การบริหารการจัดการศึกษา โรงเรียนคุรุสภา แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่าย ดังนี้ 1. งานบริหารวิชาการ นางสาวอุบลรัตน์ ชัยพัฒนศิลป์ 2. งานบริหารงบประมาณ นางสาวรำดวน ผ้าไข่ 3. งานบริหารบุคลากร นางกันติมา ศรีนวล และ 4. งานบริหารทั่วไป นาย Chakrit Xaithong ทางโรงเรียนคุรุสภาได้พัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้สู่การพัฒนาการศึกษา คุรุสภาโมเดล พัฒนาศักยภาพ ส่งเสริมความรู้ ยกระดับการอ่านเขียนภาษาไทย สู่ผู้เรียนอย่างยั่งยืน นักเรียนจะได้รับการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพ การอ่าน เขียน มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ พัฒนาไปอย่างยั่งยืน KRSP โมเดล พัฒนาความรู้ ปรับตัวทันปัญหา นำพาเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชน โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการสู่การจัดการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนเกิดทักษะชีวิตและอาชีพที่จำเป็น สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข จากสถานการณ์การแพร่ระบาดใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ส่งผลให้โรงเรียนจำเป็นต้องประกาศงดการเดินทางมาเรียนด้วยเหตุพิเศษตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ ทางโรงเรียนคุรุสภาได้ดำเนินงานและจัดการเรียนการสอน ปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์และบริบทของโรงเรียน ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยการตั้งจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ เมื่อนักเรียนหรือผู้ปกครองที่เดินทางมาถึงโรงเรียน โรงเรียนได้กำหนดการเข้าออกในช่องทางเดียว ขณะเดินผ่านประตูทางเข้า จะต้องเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1-2 เมตร ตามจุดเว้นระยะห่างที่โรงเรียนกำหนด โดยต้องผ่านจุดคัดกรองเพื่อวัดอุณหภูมิร่างกาย หากปรากฏว่าร่างกายอุณหภูมิเกิน 37.5 องศา จะทำการแยกตัวออก และแจ้งให้ผู้ปกครองมารับกลับบ้านไปพบแพทย์ เพื่อคัดกรองอย่างละเอียดและเฝ้าสังเกตอาการ ผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน และผู้ที่มาติดต่อราชการทุกคน ต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าอยู่ตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียน ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และลงทะเบียนเข้าออกหรือสแกนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ จัดพื้นที่บริการจุดล้างมือ สบู่และเจลแอลกอฮอล์ไว้บริการตามจุดต่างๆ รวมไปถึงห้องเรียนและห้องปฏิบัติการทุกห้อง เน้นการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลภายในโรงเรียนไม่น้อยกว่า 1-2 เมตร โดยการกำหนดจุดเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลตามจุดบริการต่างๆ การทำความสะอาดทางโรงเรียนได้ใช้น้ำยาทำความสะอาดฆ่าเชื้อ ทำความสะอาดบริเวณพื้นผิวสัมผัส บริเวณห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ โรงอาหารอยู่เป็นประจำ โรงเรียนได้ดำเนินการตามคู่มือการเฝ้าระวัง ติดตาม และแผนเผชิญเหตุ โดยการเฝ้าระวังและประเมินความเสี่ยงของคนในครอบครัว ภายในชุมชนของนักเรียน กับความเชื่อมโยงสถานศึกษา เพื่อใช้เป็นมาตรการดำเนินการให้สอดคล้องตามสถานการณ์ มีการคัดกรองผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และผู้เกี่ยวข้อง สวมหน้ากาก ล้างมือ เว้นระยะห่าง และทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัส เป็นต้น ติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนการสอน การดำเนินงานตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาด และการจัดทำแผนเผชิญเหตุ แต่งตั้งคณะกรรมการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา -19 และได้รับความช่วยเหลือกับทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยเขย่ง องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยเขย่ง และหน่วยงานพัฒนาเคลื่อนที่ 11 ในการอบรมทำความเข้าใจ และร่วมมือป้องกันการแพร่ระบาดของโรค เพื่อเตรียมการและรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น สำหรับการเปิดปิดสถานศึกษา ได้ติดตามและดำเนินการตามระเบียบกฎหมาย และมติของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด-19 ศบค อย่างเคร่งครัด ในด้านการดำเนินการการจัดการเรียนการสอนตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องให้สถานศึกษาในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการ ปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษ ตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2564 แล้วนั้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ได้กำหนดแนวทางการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดใหม่ของเชื้อไวรัสโควิด-19 ให้สถานศึกษาเลือกดำเนินการไว้ทั้งหมด 4 รูปแบบ โรงเรียนได้สำรวจความพร้อมของผู้ปกครองและประชุมกำหนดมาตรการ แนวทางในการจัดการเรียนการสอน โดยตระหนักถึงความปลอดภัยในชีวิต และลดปัจจัยเสี่ยง และลดโอกาสการแพร่ระบาดใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand เปลี่ยนบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนผู้ปกครองเป็นผู้ช่วยครู โดยใช้หนังสือเรียน แบบฝึกหัด ใบงาน ใบความรู้ เรียนรู้ภายใต้การช่วยเหลือของผู้ปกครองและครู มีแนวทางวิธีการดำเนินการ ดังนี้ จัดตารางเรียนช่วงการปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษ โดยกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดที่สามารถวัดและประเมินผลได้จริง โดยคำนึงถึงบริบทของนักเรียน และความพร้อมของผู้ปกครอง คุณครูประจำชั้นและประจำวิชา จะจัดเตรียมเอกสาร ใบงาน แบบฝึกหัดให้กับนักเรียน และจัดทำตารางการรับส่งใบงาน แจ้งให้กับผู้ปกครองทราบ โดยกำหนดวันและเวลาเข้ามารับส่งใบงาน ณ โรงเรียนคุรุสภา แบ่งเป็น วันจันทร์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และ 3 วันอังคาร นักเรียนชั้นอนุบาล 2 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันพุธ นักเรียนชั้นอนุบาล 1 ชั้นอนุบาล 3 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันพฤหัสบดี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 โดยถือระเบียบปฏิบัติตามมาตรการการเข้าสถานศึกษาอย่างเคร่งครัด การดำเนินการติดตามตรวจสอบความพร้อมในการเรียนของนักเรียนในแต่ละวัน โรงเรียนคุรุสภาจะทำการเช็คเวลาเรียนนักเรียนในทุกวัน และบันทึกลงในปพ5โดยใช้โทรศัพท์ควบคู่กับการนำแอปพลิเคชัน LINE มาประยุกต์ใช้ แต่ละห้องเรียนจะต้องตั้งกลุ่ม LINE ผู้ปกครอง เพื่อใช้เป็นช่องทางในการสื่อสาร ติดตาม ตรวจสอบความพร้อมของนักเรียนในแต่ละวัน และใช้เป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอน หรือแจ้งรับหนังสือเรียน ใบงาน ข่าวสารประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนต่างๆ ในแต่ละสัปดาห์ ทุกชั้นเรียนจะจัดทำรายงานสรุปผลการจัดการเรียนการสอนประจำสัปดาห์ เสนอต่อหัวหน้าฝ่ายวิชาการ เพื่อสรุปผลการจัดการเรียนการสอนในภาพรวม เสนอต่อผู้อำนวยการโรงเรียนต่อไป เพื่อนำปัญหาและข้อเสนอแนะมาพัฒนา ปรับปรุง แก้ไขในสัปดาห์ต่อไปให้ดียิ่งขึ้น การประเมินผลผู้เรียนระหว่างเรียนได้กำหนดรูปแบบเก็บคะแนนจากการทำใบงาน แบบฝึกหัดสำหรับแนวทางการประเมินผลรองรับสถานการณ์ในช่วงปลายภาค ได้กำหนดรูปแบบแนวทางโดยจัดตารางสอนสอบปลายภาค ให้นักเรียนในแต่ละชั้นเรียนเข้ามาสอบวันละ 5 คนต่อวัน ต่อห้อง และการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จะสังเกตพฤติกรรมร่วมกับผู้ปกครอง หรือติดตามผ่านวิดีโอคอลส่งมาให้ครูประจำชั้นบันทึกข้อมูลอย่างต่อเนื่อง เพื่อทำการอนุมัติผลในวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2564 การดำเนินการโครงการอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนมในโรงเรียน รองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดใหม่ของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 โรงเรียนได้ดำเนินงานเป็นไปตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ และหนังสือเวียนที่เกี่ยวข้อง โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุด โดยได้ดำเนินการบริหารจัดการดังนี้ อาหารเสริมนม กำหนดวันและเวลาในการมารับ และส่งมอบอาหารเสริมนมโรงเรียนให้กับนักเรียนได้ดื่มในเวลาปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษ และดำเนินการรับและส่งมอบให้กับผู้ปกครอง ครบถ้วนตามวันเรียนช่วงปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษ อาหารกลางวันแต่งตั้งผู้จ่ายเงินอย่างน้อย 2 คนต่อห้องเรียน คือครูประจำชั้นและครูการเงินในโรงเรียน เพื่อร่วมจ่ายเงินให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง จัดทำหลักฐานการเบิกจ่ายเงิน และเบิกจ่ายงบประมาณตามระเบียบของทางราชการ ทำการเบิกจ่ายเงินเป็นค่าอาหารกลางวันให้กับนักเรียนจำนวนวันที่ปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษ ทั้งหมด 23 วัน เบิกจ่ายเป็นค่าอาหารจำนวนทั้งสิ้น 460 บาทต่อคน จัดเก็บหลักฐานการจ่ายเงินเพื่อตรวจสอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป ในการดำเนินการโครงการอาหารกลางวัน ทางโรงเรียนได้ทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง เกี่ยวกับการจัดอาหารกลางวันให้กับนักเรียน รับประทานที่บ้านตามแนวสำหรับผู้ปกครอง ในการจัดอาหารให้กับนักเรียน ให้ได้รับคุณค่าทางโภชนาการ และความปลอดภัยสำหรับนักเรียน ในปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดใหม่ของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ยังคงแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง ทางโรงเรียนคุรุสภาได้คำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียน ครู ผู้บริหาร อีกทั้งเพื่อลดปัจจัยเสี่ยง และลดโอกาสการแพร่ระบาดใหม่ของโรคดังกล่าว จึงได้ดำเนินการตามระเบียบ ข้อบังคับ มาตรการความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด อยู่บ้าน หยุดเชื้อ เพื่อชาติ